จอหล่อแอ้
เม
น้ำมันจะได้แหละ ฮะ
ออโตริสะ
เออตเรซา
เอ
แหลนตเรซา โอ้ตเรซาพาโดเนาะเอ๊ะนี่แหละปัวตเรซาไปแล่
ฮะ เลย เมผาโด โล อุตรดิตถ์นะ
เลอุตรดิตถ์
เม
จันนะจันนะแกบ่เคยกว่าเบียว่าเนาะเมจอละเออตเรซาเสียเสียบ้าเนาะบ่กว่าเบียเนาะเมอัญญากัมาตาจาเลเนาะตาค่ะแกตเรซาหมอนทองเฮลเลไปแล้วเฮไปแล้ว
อ๋อ เม โลอุตรดิตถ์
เฮลโลอุตรดิตถ์เนาะโอเค เล่นในเรือหมอเฮไปแล้ว
ฮะ
เล่นในเรือหมอเฮไปแล้ว เฮไปแล้ว <laughs> โอเคแล้วก็จะเลยหมอตริซาเนาะไอ้เนาะ
เออ
เนมัว
นมุตบัว
เนาะนมูตะปัวเนาะตริซาดูอย่าปัวเลยลีเนาะเอาไว้ได้ปกูเปียจะเจมอเช็คเนาะ ว่าแม่มีแต่มีเนาะไปเช็คว่าเลย
อืม
ประมาณใจมั้ย ใจเนี่ยเอาไว้ได้ มีเท่าลีเนาะพอเลออ้อเลยเอาไว้ได้ตึกปุยโดดวันเนี่ยออสเตรเลียเนาะโอเค เซอร์เพลอโอเค แอ้ก็ออบาดิเจียนด้านไหนฮะ เนี่ยตัวเรตาเสียนะไงเอ๊ะ ออบาหรอบ้า มีวิธีที่ปอกง่ายกว่านี้ไหมฮะ
อืม มีละ
มีไหม
มีละ
ไอ้คือวันนี้ว่าอะไรนะลิเนาะมาออตัวเรตาเตวะเนี่ยเออเตวะนะดิ ให้เวลา1 ชั่วโมงเนาะให้เราจะละแอนารีกับนารีเนาะแม่ก็ออกตัวเรตาเนาะ นกัวเสียจะละแอ
อืม
เนเอเสีย
ตาโก
ตาโกลี
เออ
เออโกโก
นี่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 
โกมาตอนนี้เรากินเราตาโกลี
นี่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 
ไหน แล้วก็อันนี้ที่
อืม
แล้วก็ เอาอันนี้เลยดิ มาไม่จันนะด้วยมาไม่จันนะ ได้ได้ได้ อ๋อดูวิมาจะเลยเนาะกูดีกูเรียเบิด เนี่ย
หืม
ชอบกินแต่แกะไม่ถนัดไม่เป็น
ใช่ ถ้ากินแต่แบบมันต้องมีถุงมือนะ
<laughs> นี่ดีอะ
อืม
นี่ดีอะ
<laughs>
อันนี้จันนะ อันนี้จันนะไหม ว่าแล้วเรากันเนี่ยดิผ่านไปแล้ว1 ชั่วโมงเนาะ กูวีจะน่าเร่เลยนะไอ้ดิ
ขอน้องขอน้อง
โอ้คนน่ะ โอเคโอเค โอเค โอเคคือว่าบอกว่ารอได้โอเค
อืม
ว้าวเกะออกมาแล้วไหนโชว์หน้าตาสิก็จะอเมต้าที่เนาะ อะไร ผีเข้าสิงอ๋อไม่ใช่โทเรซ่า
นี่
ไหนโอ
ก็
้
แกะไม่ค่อยเก่งนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ
เดี๋ยวได้สิอาบะเนาะเดี๋ยวได้อ๋อดูสิมาเนาะจะแล้วจะแล้ว เดี๋ยวได้โลโลกันนี่เนาะอ๋อดูติดตามพวกเราแล้ว แล้วก็ไปที่ จังอะ ผ่านตัวล้อมา ว้าว
นี่เนาะนี่
นี่คือลีเนาะ
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ
นี่คือลี โอ้ย วีมาแล้วเนาะ
ว้าอร่อยมากเลยทุกคน แนะนำเลยนะ
โอเค
ร้านนี้
หวานรสชาติเป็นยังไง
ไม่ผิดหวังอ่ะคือ ตอนนี้มันยัง กรอบนอกนุ่มใน
ของน้ำนุ่มใน หวานหวานมันมัน
ใครชอบแบบนี้ก็แต่ตอนแรกจะชอบแบบจะทิ้งไว้แบบให้มันสุกไปเลย
มันสุกกว่านี้เนาะโอเค
แต่ก็อร่อย
เอาดูพูต่อไป
หวาน
โอเค
หวานละมุน
หวานละมุน ให้ตัวตั้งใจดูมาก พูที่สองนี้ไม่ได้กินแล้วมั้ง
อาวิสะ
นะตาบุซาลี อักลอตเรตาเตนี่เก็บเลยตาบุซาลีนะก็ดีก็แล้ว แกก็เลยกว่าเดี๋ยวเลยจะละเอวีที่ก่อนเนาะ นี่กันนี่จะเลยเนาะ โอเค จะละเอก็เปิดท่อเลยเนาะก็ดีก็ก็เปิดลอเลีย ก็เปิดลอเลียมาจะเลยตาก็เปิดลอเลีย
เหงื่อแตกเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย แกะไงทีเนี้ย
แกะไม่เป็นก็อย่างเงี้ยละอ่ะถูก ทำถูกผิดผิดเข้าไปอ่ะ ไม่มีคำว่าผิดถูกพอให้แกะออกมาได้ก็พอ
ยังไม่สวยเลย
พอเลยเอาได้เอตุริซ่าญอเนาะให้คอมเมนต์ขอตีเนาะขอวิธีการแกะทุเรียนที่แบบง่ายๆให้จอแอปปอกหน่อยนะคะทุกคนตอนนี้เหงื่อแตกไปหมดแล้ว จริงจังมากเหงื่อแตกเหงื่อแตน เอาฟาดหัวไปแล้ว ผิดไม่รู้นะคะตอนนี้จะเลย หาวิธีแกะทุเรียนอยู่นะคะ ไม่ได้หนึ่งภูแล้วนะคะทุกคน อันนี้ภูต่อไปหน้าตาจะออกมายังไงดูสิ แล้วนะคะทุกคนได้แล้วเหงื่อแตกกันเลยทีเดียว
ดู ก็
เก่งมากเก่งมาก
แดนแดนแดน
เอาว่าตัวเรซาวิวิเลยเนาะ
วิลลี่เนาะตาบีซา
เอตาพิซาตาพิซาเอ
ตาบีซา นี่เนาะ
เอเวตเพลอเหรอตาพิซาลีอีว่าไหนเนี่ยเปื่อยเปื่อยเนาะอันนี้แค่หนึ่งลูกเองนะ
ใช่อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะก็
อาจจะไม่สวยแต่เนื้อหวานอร่อย ใช่ไหม
หวานละมุน
หวานละมุนเออจ้า
ขึ้นสวรรค์ เป็นมากเลยทุกคน
โอเคโอเคโอเค ก็
พิกัด
พิกัดที่ไหนนะ
ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวแปะคอมเมนต์เอาไว้ให้นะครับ
ใต้คอมเมนต์ โอเค
ก็ไปตามกันได้นะครับ
อันนี้เราสั่งแค่วันเดียวถึงเนาะ
สั่งวันเดียวมาถึงไวมากเลยจากอุตรดิตถ์นะครับ
มาถึงอุ้มผาง
มาถึงผ่านแค่วันเดียวเอง
1วันใช่โอเค
สุดยอดเลย
ว้าวอันนี้แกะลูกที่สองนะคะคลิปเลือดเนาะนะคะเอ๋
ไหมวิลลี่
วิลลี่เนาะ
ก็
เอ๋กุ้งย่างเจียหาวิธีแกะได้แล้วเนาะ โอเคอันนี้โอ้อันนี้สองลูก
ก็ดีๆขึ้น รวมกัน2 ลูกนะ
เนื้อเน้นๆอ่ะฮะแต่ใครแอะนี่คิดเลย
แค่นี้ก็น่าจะประมาณ1,000แล้วอ่ะ
เออใช่คุ้มเนาะ
คุ้ม
คุ้มคุ้มคุ้มโอเคไหนโชว์ไหนโชว์แกะเปลือกทุเรียนนี่ นี่ จระเอ๋ได้สิเนาะ
วิลลี่เนาะ
จันนะจันนะกว่าจะได้วิธีนี้
ตาบิสะ
ตาบิสะโอเคบ๊ายบาย
ตาบิพาดเนาะ